อยากเริ่มเรียนภาษาจีนด้วยตัวเอง เริ่มยังไง วิธีแรก 1. ตั้งเป้าหมายก่อนว่าทำไมถึงอยากเรียนภาษาจีน เรียนเพื่ออะไร เรียนทำไม และจะนำภาษาจีนไปใช้อะไร นี่เราต้องตอบ 3 ข้อนี้ให้ได้ก่อน ต่อมานะคะ เป็นการฝึกพินอิน เราฝึกพินอินจากช่องพี่จิ๋วฟูเต่านี่ช่องนี้ ต่อไปเราเรียนการพูดจากแอปนี้ Hello Chinese แอปนี้ดีมากๆเลย น่าลงทุนมาก หลังจากนั้นเราฝึกท่องคำศัพท์จากระดับ HSK 1 150 คำ จากนี้ ทีนี้พอเราท่องระดับ HSK 1 เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ค่อยๆ ปรับมาเป็น HSK 2 2 เสร็จแล้ว พอเราเริ่มจำได้แล้ว เราก็ปรับเป็น HSK 3 ทีเนี้ยเราก็เริ่มสอบ HSK 3 และหนังสือที่เราใช้นะคะ เป็นหนังสือเซตนี้ นี่ เราคิดว่าเป็นหนังสือที่เหมาะแก่คนที่จะสอบ HSK มาก และทักษะการฟังภาษาจีนนะคะ เรามีความรู้สึกว่าถ้ารู้ศัพท์เท่ากับฟังออก ดังนั้นเราก็เลยจะท่องศัพท์ให้ได้มากที่สุด แล้วฝึกทำข้อสอบการฟังเยอะๆ ส่วนวิธีการฟังนะคะ เราฝึกในแอปนี้ค่ะแอป Chinese ซึ่งในแอปนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เขาจะแบ่งระดับการพูดออกเป็น 3 ระดับ แล้วก็มีประโยคทั่วไป แล้วก็มีอย่างเช่นนี้ค่ะทุกคน ระดับชูจีระดับประถมศึกษา มีทั้งหมด 213 บทเรียน ซึ่งเยอะมากๆ เป็นบทสนทนาในชีวิตประจำวัน แอปนี้ดีค่ะ ต่อไปนะคะ part การอ่าน เราฝึกจากหนังสือเซตนี้ แล้วก็ฝึกในแอปพลิเคชันชื่อ Hello Chinese เหมือนเดิมค่ะ เขาจะมีเป็น part ของ Story ให้ฝึกอ่านด้วย อันนี้แอปนี้ดีมาก ส่วน part การเขียนเราฝึกอย่างนี้ค่ะ เราจะไม่คัดเยอะๆ เพราะว่าเราไม่ใช่คนชอบคัดขนาดนั้น แต่ว่าเราจะคัด เราจะนำคำศัพท์มาคัดบรรทัดแรก แล้วก็บรรทัดที่ 2 ส่วนบรรทัดที่ 3 เราจะคัดเป็นประโยคตัวอย่าง และวิธีการใช้นะคะ เราจะจำแบบนี้